ไปด่ามั่วเลยแล้วเจนุกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยจะด่าเจ๊ฟองเบียร์ไปด่าหนูไปเห็นมานะ ไปด่าเจ๊นุก แต่แต่คอมเมนต์อ่า TikTok อันนั้นอะเป็น TikTok ของเจ๊นุกเออแต่ไปด่าใช้เป็นไปด่าเป็นชื่อเจ๊ฟองเบียร์ก็เราก็เลยงงเฮ้ย เขาด่าเราแต่เขาไปด่าในวิดีโอเจนุกทำไมอ่ะ เออไม่ได้เหมือนกันเลยนะเอาจริงๆ คนเขาก็มี character ของเขา เออ วันหลังน่ะจะด่าน่ะนะฮะเช็คดูเขาด้วยรูปร่างหน้าตาคนนี้เขาชื่ออะไรเออไม่ใช่ว่าด่ามั่ว จะด่าเจ๊ฟองเบียร์แต่ไปด่าเจ๊นุกเธอก็ช่วยช่วยเช็คหน่อย นะเช็คหน่อยนะจ้าเช็คหน่อย มันเหมือนกันตรงไหนวะฉันก็ว่ามันก็มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะเสียงก็ไม่เหมือนแล้ว เออมันเหมือนตรงไหนเนี่ย ที่พูดไม่ใช่อะไร ไปด่าเขาผิดคน เออที่พูดไม่ได้ต้องการอะไรต้องการแค่ว่าถ้าเธอจะด่าเธอรบกวนช่วยเช็คเขาด้วยว่าเขาชื่ออะไร เธอจะด่าเจ๊ฟองเบียร์เธอก็ด่าเธอจะด่าเจ๊อะไรเธอก็ด่าได้เลย เออ เก้าพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีนะคะ เข้าได้เลยนะกลุ่มฟรี ด้านหน้าโปรไฟล์ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ แต่เพจปลอมเสียงคล้ายเจมากฟังตั้งแต่ไลฟ์สั่งจนเออ งงงงเหมือนกัน ว่าเหมือนตรงไหนวะ อ่ะ ได้กล่องสุ่มแล้วค่ะสวยมากเดี๋ยวขอทาลิปแป๊บหนึ่ง เอาลิปหาย เติมปากก่อนปากไม่ชุ่มปากไม่ชื้นเลย สวยไหม โอ้โหถอกลงมา อุ้ยสวยมาก อย่าถอกเยอะเดี๋ยวหัก นิดเดียว ตัวนี้ไม่มีสีนะคะ ตัวนี้ไม่มีสี โลด นะคะลิปสติกมหารวยแปดแปดแปด อ่ะพิมพ์พร้อมเลย เป็นตุเป็นตะเนาะ พิมพ์พร้อมเลยค่ะ น้องเป็นสาวคนกันยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน อุ้ยมีมีนี่ติดมาด้วย นะคะในลีอาลิปตัวนี้นะคะข้างในนะคะจะมีอ่าส่วนผสมของว่านด้วยเป็นว่านหลงตัวผู้กับตัวเมีย นะคะ ข้างในเป็นดอกอาดอกดอกไม้นะ เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สีไม่ใช่อะไรนะอันนี้เป็นเนื้อดอกไม้เลยนะคะแล้วก็ นะคะมีทองอยู่ข้างใน นะคะตัวนี้ข้างในจะเป็นว่านนะคะว่านสาวหลงตัวผู้ นะคะโอ้ยสวยเนาะ ถ่ายแล้ว สวย นะคะ มีว่านไก่แดงนะคะ เมตตามหานิยม โอ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะดูดิ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ต้องเลือก
อีเหี้ยโฆษณานึกจะมาก็มาตกใจหมด
แต่ที่ Lazada ไม่ต้องเลือก
อ่ะ